มีสิ่งหนึ่งที่มันเจ๋งแจ๋วมากๆคือเรื่องราวเมื่อวานที่มี เหตุเกิดขึ้นแถลงข่าวที่สำนักงานใหญ่บริษัทหมอเสงนะครับก็คือท่านประธานบริษัทหมอเสงเนี่ยท่านลูกชายนะของท่านหมอเสงนะครับแล้วก็มีท่านอดีตอธิบดีอัยการแล้วก็ท่านหม่อมหลวงสกุลมาลากุลพร้อมอาจารย์เบียร์และคณะทีมทนายนะครับประมาณร่วม10ชีวิตเลยมันทำการแถลงข่าวนะครับนั่นเขาเรียกว่าความกรุณาทุกคนทุกคนเห็นไหมว่าในทุกๆท่านนั้นไม่มีใครเอาความทุกข์สารแนเอาความทุกข์ของอาจารย์เบียร์มาเป็นความทุกข์ของตัวเราสักคนหนึ่งทุกคนใช้สติปัญญาสติสัมปชัญญะแก้ไขตามเหตุปัจจัยที่เกิดขึ้นด้วยความกรุณาคือการกระทำให้อาจารย์เบียร์ประสบสุขและพ้นทุกข์เลยถ้าว่าเราทุกข์อาจารย์เบียร์ทุกข์ทุกคนกังวลอาจารย์เบียร์กังวลแล้วจะแก้ปัญหายังไงล่ะครับถ้าเราไม่มีสติสัมปชัญญะครบถ้วนเข้าใจใช่ไหมเพราะฉะนั้นคิดใหม่ทำใหม่ตั้งสัมมาทิฏฐิในเริ่มต้นเราถึงจะมีสัมมาสังกัปปะคือการคิดดีต่อมาได้นะครับต่อมา ครูไก่ชอบทุกคนมากทุกคนแถลงได้ชัดเจนแถลงไขครูไก่ก็สบายใจขึ้นมากเพราะมีคนที่มีความรักเมตตาต่ออาจารย์เบียร์และทำการกรุณาต่ออาจารย์เบียร์แล้วและท่านหม่อมหลวงสกุลมารากุลท่านมาในจุดนั้นนะท่านเป็นผู้อาวุโสนะท่านเป็นนายแพทย์ด้วยนะครับแล้วท่านก็ได้เคยเป็นวุฒิสมาชิกด้วยเคยเป็นประธานเกี่ยวกับเรื่องของการพิทักษ์ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยนะครับทำให้เราสบายใจในเรื่องของมาตรา 112 ไปอีกนะครับแล้วท่านก็ได้ยกปริศนาธรรมในฐานะของเป็นผู้รัตตัญญูผู้รู้ราตรีนานท่านก็ยกเรื่องของหลักธรรมเกี่ยวกับผลส้มออกมา ท่านหยิบผลส้มออกมา ครูไก่ไม่มีส้มนะครับมีแต่เลมอนนะครับต้องขออภัยนะครับตีต่างว่าเป็นส้มก็แล้วกัน ท่านหยิบส้มขึ้นมาท่านก็ถามทุกคนใน ห้องประชุมนั้นว่าทุกท่านรู้ไหมครับว่านี่คืออะไรทุกคนก็บอกว่าส้ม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 ท่านก็บอกว่าทุกท่านรู้ไหมครับว่า ส้ม ใบนี้ลูกนี้มีรสชาติอย่างไรหลายคนก็บอกว่ามีรสหวานท่านรู้ได้ไงว่าหวานบางคนก็บอกว่ามีรสเปรี้ยวท่านรู้ได้ไงว่าเปรี้ยวเมื่ออาจจะมีรสขมก็ได้ แต่ทุกท่านพูดว่าเป็นหวานว่าขมว่าเปรี้ยวเนี่ยก็เพราะว่าท่านมีประสบการณ์ใช่ไหมล่ะท่านเคยกินมันท่านจึงรู้ว่ารสมันควรจะเป็นลักษณะไหนแต่ก็ไม่สามารถชี้ชัดได้ว่ามันมีรสไหนต่อมา ท่านก็เลยลองปอกเปลือกผลส้มออกมาเมื่อปอกแล้วทุกท่าน ไม่ได้กลิ่นใช่ไหมแต่ว่าผม 4-5 คนตรงนี้ได้กลิ่นของส้มและพอจะเดาได้แล้วครับว่าส้มมีรสอย่างไรเมื่อปอกผลส้มเสร็จท่านก็ทำการบิเนื้อส้มและทำการแจกจ่ายครับแต่อาจารย์เบียร์ทานไม่ได้เนอะเพราะเป็นวิกาลโภชนามันเลยเวลาเที่ยงไปแล้วนะครับท่านทานไม่ได้ได้แต่กลิ่นอย่างเดียวนะครับสุดท้ายทุกท่านอื่นๆนะครับก็ทำการทานรสส้มผลส้มนั้นนะครับสุดท้ายก็ได้รสชาติเดียวกันคือรสหวาน สำหรับปริศนาธรรมนี้นะครับ ครูไก่ตีความตามอินทรีย์บารมีของครูไก่ซึ่งแต่ละคนตีความแตกต่างกันนะถ้าว่าทุกคนตีความอย่างไรรบกวนคอมเมนต์เพราะรู้สึกว่าจะตีความแตกต่างกันหมดเลยนะครับครูไก่จะตีความเชิงบวกเสมอ สำหรับส้มเปรียบเสมือน อาจารย์เบียร์เราจะไม่มีวันรู้เลยนะครับว่าอาจารย์เบียร์เนี่ย เป็นคนอย่างไร เว้นแต่เราจะเคยทานมัน อย่างคุณเคยมีประสบการณ์ในการทานส้มนี้ คุณเคยมีประสบการณ์ในการฟังธรรมไลฟ์สดของอาจารย์เบียร์มาครูไก่ครูไก่ไม่เคยฟังอาจารย์เบียร์ที่พูดเรื่องร้ายๆเลยนะครับทุกอย่างเป็นธรรมะทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่า ส้มผลนี้มีรสอย่างไร ต่อมาสำหรับคนที่ไม่เคยฟังอาจารย์เบียร์เขาก็ไม่มีทางรู้เขาได้แต่เดาว่าเดี๋ยวก็หวานเดี๋ยวก็เปรี้ยวเดี๋ยวก็ ขมเขียว <laughs> ขมอะไรเงี้ยสุดท้ายนะครับเราต้องปลอกเพื่อเปิดใจ ต้องลองปอกเพื่อดมกลิ่นมันดูว่ามีกลิ่นอย่างไรและพอจะเดาได้ยังไม่พอนะครับถ้าเราแค่ดมกลิ่นแล้วพอจะเดารสของมันได้ยังไม่พอต้องลอง บิเอาเนื้อออกมาและชิมมัน เมื่อชิมแล้วนะครับคุณถึงจะรู้ว่าส้มผลนั้นหรืออาจารย์เบียร์เป็นคนอย่างไรสำคัญที่สุดคือคุณต้องเริ่มที่จะเปิดใจในการที่จะ ปลอกผลส้มนั้นออกมา นั่นแหละครับคือคติธรรมคือปริศนาธรรมที่อยู่ในผลส้มของท่านหม่อมหลวงสกุลมาลากุลในที่ประชุมนั้นซึ่งครูไก่บอกว่า สุดยอดมากๆมันคือปริศนาธรรมที่ทำพวกเราเนี่ยสามารถเข้าใจและทุกคนปรบมือพร้อมๆกันได้ครูไก่ดูทางคลิปวิดีโอครูไก่ยังน้ำตาจะไหลอะทุกคน เพราะฉะนั้นครับทุกคน ครูไก่อยากให้ทุกคนครับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นร้ายๆในทุกวันนี้มันเกิดขึ้นจากความเกลียดที่เกิดขึ้นจากความรัก จากการที่เรารักพระพุทธเจ้ารักพระพุทธศาสนาและเราก็มาเกลียดกันเพราะเราคิดว่าอีกฝ่ายทำร้ายพระศาสนา ทำไมคุณไม่ลองปอก ผลส้ม แล้วดมกลิ่นมันดูสักหน่อยล่ะครับ ใช้สติปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาปฏิบัติตามธรรมอันสมควรแก่ธรรมที่อาจารย์เบียร์เขาสอนพวกเราแล้วก็คิดบวกให้มากๆพิจารณาใคร่ครวญตามธรรมแล้วคุณจะเข้าใจสำคัญที่สุดครับปัญญาคือความรับรู้ใช้ให้มากๆครับแล้วก็วางใจลงชีวิตเราหนักมากอยู่แล้วนะครับ ขอให้ทุกคน ได้มีความสุขในชีวิตนะครับ ธรรมะสวัสดี แล้วก็มาปลอกผลส้มนี้กันนะครับ ครูไก่สมัยซูเตอร์ ไปแล้วนะ